เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะพอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในภายนอกไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะชวนคุณผู้ฟังมาร่วมคุยกันในหนังสือชื่อว่านะคะจุดแห่งความสำเร็จที่แรงต้านเป็นศูนย์ค่ะหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า The Sweet Spot นะคะซึ่งในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าคุณจะเหนื่อยน้อยลงแต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้นเมื่ออยู่ในจุดที่พอเหมาะพอดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะภาษาไทยเขาใช้คำว่า The Sweet Spot ก็คือจุดกลมกล่อมนะคะเมื่ออยู่ในจุดนั้นทุกอย่างจะลงตัวแล้วก็ง่ายดายไปหมดค่ะเราจะเหนื่อยน้อยลงแต่สร้างผลลัพธ์ได้มากขึ้นตลอดจนค้นพบความสมดุลในทุกๆด้านของชีวิตค่ะซึ่งผู้เขียนเนี่ยนะคะเขาเป็นนัก สังคมวิทยาค่ะชื่อว่า Christine Carter นะคะ ผู้เขียนค่ะเป็นคนที่เผยแพร่ความการศึกษาเกี่ยวกับทางด้านความสุขการลุกขึ้นสู้ใหม่และความฉลาดทางอารมณ์ค่ะแล้วก็เธอได้เขียนบทความให้กับเว็บไซต์นะคะ Greater Good นะคะแล้วก็หลายๆบทความเป็นประจำค่ะแล้วก็ยังได้ออกรายการโทรทัศน์มากมายค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะตัวผู้พูดเองเนี่ยก็ได้ซื้อมานานแล้วค่ะแต่ว่าพอมาอ่านอีกรอบเนี่ยค่ะก็พบว่าเป็นหนังสือที่ดีมากๆนะคะตอนนั้นซื้อมา น่าจะตั้งแต่ปี รู้สึกว่าจะเป็น ปี นานแล้วค่ะจำไม่ได้แล้วนะคะ ขออนุญาตลืมไปแล้วด้วยนะคะปี 2015 ค่ะปี 2015 นะคะ ก็อยากบอกว่า มันก็10กว่าปีมาแล้วค่ะแต่ว่า ในเนื้อหาของหนังสือเนี่ย ยังสามารถใช้ได้ดีอยู่ค่ะเราก็อยากบอกว่าจุดแห่งความสำเร็จที่แรงต้านเป็นศูนย์เนี่ยนะคะ เป็นสิ่งหนึ่งค่ะถ้าหากเราได้ค้นพบที่เป็นจุดกลมกล่อมของตัวเองแล้วเนี่ยอยากบอกว่ามันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความสุขค่ะแล้วก็ได้ใช้ความสามารถที่มีอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งได้แสดงพรสวรรค์แล้วก็ความสำเร็จอย่างง่ายดายด้วยเพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้ค่ะ ปีเตอร์เบรกแมนซึ่งเขาได้นำคำกล่าวของปีเตอร์เบรกแมนเนี่ยมากล่าวว่าเราทุกคนนะคะต่างก็มีจุดกลมกล่อมเป็นของตัวเองค่ะมันคือจุดที่ทุกอย่างดูจะลงตัวแล้วก็ราบรื่นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอยากบอกว่าทุกคนก็สามารถที่จะมีจุดเหล่านี้ได้ค่ะผู้เขียนบอกว่า พบจังหวะที่ลงตัวได้จากการที่เขา เรียกว่าค้นพบด้วยสูตรง่ายๆนะคะ ก็คือการหยุดพักแล้วก็เปิดระบบอัตโนมัติปลดพันธนาการของตัวเองบ่มเพาะความสัมพันธ์ แล้วก็ทนต่อความลำบากค่ะ นั่นจะเท่ากับจุดกลมกล่อมค่ะ ซึ่งความสามารถในการอดทนต่อความลำบากเล็กๆน้อยๆนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับ ทักษะในการใช้ชีวิตอยู่ 3 ข้อที่ผู้เขียนบอกเรา นั่นก็คือข้อแรกค่ะ ในการทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญเนี่ย โดยการที่เมื่อเราเกิดความเชี่ยวชาญแล้ว เราก็จะเปลี่ยนเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายค่ะ แล้วหลักในการใช้ชีวิตข้อที่2 ที่ผู้เขียนบอกเราก็คือกล้าที่จะทำตามความหลงไหลแล้วก็จุดมุ่งหมายของตัวเองค่ะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายเช่นเดียวกันนะคะ แล้วข้อสุดท้ายหลักในการใช้ชีวิตข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือสามารถที่จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ในยามที่เราสะดุดล้มค่ะ อันนี้ค่ะคือสิ่งที่ผู้เขียนน่ะบอกเราค่ะ บอกว่าความพอเพียงเนี่ยไม่ใช่ปริมาณของสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ แต่มันคือประสบการณ์ของสภาพแวดล้อมที่เราสร้างขึ้น และรับรู้ว่ามันมีพอดีมีพอแล้วค่ะนะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาคุยถึง 5 ข้อที่เป็นจุดกลมกล่อมนะคะ ที่ผู้เขียนเขาค้นพบนะคะ ก็จุดแรกก็คือในเรื่องของการหยุดพักค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นจุดแรกองค์ประกอบแรกนะคะ เป็นเรื่องของการเรียนรู้วิธีเพิ่มประสิทธิภาพไปพร้อมกับการหยุดพักแล้วก็เที่ยวเล่นให้มากขึ้นค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเราค้นพบว่าตรงไหน เราควรจะค้นหาว่าตรงไหนคือจุดพลิกผันที่ช่วยเปลี่ยน ชีวิตที่เคร่งเครียดเนี่ยให้กลายเป็นชีวิตที่เบิกบานค่ะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนจากความเหนื่อยล้าหรือความวิตกกังวลเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานในการสร้างสรรค์แล้วก็สร้างประสิทธิภาพได้อย่างไรนะคะ ซึ่งอันเนี้ย มีคำถามหนึ่งที่เขาเริ่มต้นในบทนี้ก็คือว่านะคะ นายแพทย์ลีค่ะ ลิปเซนทันเนี่ยเป็นเพื่อนของผู้เขียนค่ะ เขาบอกว่าเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งค่ะ ซึ่ง ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ ถามนะคะ ถามบอกเล่าเกี่ยวกับความตาย เขาถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำอะไรในช่วง 6 เดือนก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะคะ แล้วเราจำเป็นที่จะต้องคุยกับใคร เราจำเป็นที่ต้องไปที่ไหน แล้วก็เราจะใช้เวลาที่เหลืออย่างไรนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะ อยากบอกว่า ผู้เขียนเองอ่ะ <laughs> เป็นคนที่ตอบคำถามเหล่านี้ว่าตัวเองอ่ะโล่งใจมากที่ตัวเองกำลังจะตาย ซึ่งตัวเองก็ตกใจแล้วก็อายมากค่ะ ถึงแม้ว่า นายแพทย์เพื่อนเขานะคะนายแพทย์ลีลิปเซนทันที่เป็นมะเร็งเนี่ยถามคำถามนี้กับเขาเนี่ย จะเข้าใจก็ตามนะคะแต่ตัวผู้เขียนเนี่ย รู้สึกนะคะว่าตัวเองอาจจะเหยียบย่ำจิตใจของผู้ถามนะคะเพราะว่า ตัวผู้ถามเนี่ยไม่มีเวลาแล้วอะค่ะเหลือเวลาอีกไม่ถึง6เดือนแต่ว่า ตัวผู้เขียนเนี่ยมีเวลาดังนั้นนะคะ ในตอนนั้นน่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอะจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างหมายถึงผู้เขียนนะคะ ในตอนนั้นน่ะเขาได้ทำงานที่รักก็จริงค่ะแต่ว่า กลับมีความรู้สึกว่างานเต็มมือแต่ทำไมชีวิตถึงว่างเปล่าค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็เลยค้นหาจนพบคำตอบนะคะสิ่งแรกที่เป็นคำตอบก็คือการหยุดพักค่ะนั่นก็คือการหยุดพักไม่ได้หมายความว่าจะต้องหยุดไปซะทีเดียวเลยนะคะแต่หมายความว่าหยุดที่จะ ทำในสิ่งต่างๆด้วยความเครียดนะคะ เขาพูดถึงภาวะลื่นไหลนะคะหมายความว่าให้เราทำทุกอย่างด้วยการมีความรู้สึกว่าเล่นสนุกแล้วก็มีความสุข โดยการค้นหาปริมาณขั้นต่ำสุดที่เราทำแล้วเรารู้สึกได้ผลนะคะ แล้วก็ค้นหา นะคะปริมาณสูงสุดที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะ รับมือไหวหมายความว่าเราไม่ควรที่จะทำงานจนหามรุ่งหามค่ำอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็พูดถึงในเรื่องของจังหวะที่สม่ำเสมอค่ะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนั่นก็หมายความว่าอันเนี้ยมันต้องเริ่มต้นนะฮะในเรื่องของวินัยค่ะ เราควรที่จะเลิกเร่งรีบนะคะเลิกก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะหรือเลิกบริโภคของแบบขอไปทีค่ะ การหยุดพักเนี่ยหมายความว่าเวลาเรารับประทานอะไรเราก็ต้องพยายามรับประทานทุกคำอะค่ะอย่างมีความสุขเวลาเราทำงานอะไรก็ตามเราควรทำด้วยความสุขค่ะนะคะแล้วก็ ควรแบ่งความสมดุลในชีวิตนะคะโดยการที่นะคะสิ่งหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเราควร ตั้งใจนะคะในการฝึกอารมณ์เชิงบวกให้เพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการฝึกสำนึกในการขอบคุณด้วยการจดบันทึกค่ะการจดในสิ่งที่จะขอบคุณสัก3เรื่องในทุกๆวันค่ะหรือการหาแรงบันดาลใจจากการไปสถานที่ใหม่ๆการท่องเที่ยวนะคะ หรือการฝันถึงอนาคตโดยการทำภาพฝันนะคะแล้วก็ทำจิตใจให้เบิกบานด้วยการฝึกสมาธิทำสิ่งที่น่าสนใจจริงๆของเรานะคะแล้วก็อาจจะเต้นหัวเราะแล้วก็เล่าเรื่องตลกค่ะอันนี้คือการตั้งใจฝึกอารมณ์เชิงบวกให้เพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้ค่ะเราต้อง ขยายอารมณ์เชิงบวกของเราด้วยนะคะแล้วก็ประสบการณ์ดีๆที่เราพบเจอนะคะด้วยการที่ฝึกมองหาสิ่งดีๆค่ะแล้วก็ดื่มด่ำไปกับมันซึมซาบไปนะคะอาจจะบอกเล่าสิ่งดีๆที่เราพบเจอนะคะ กับคนที่เรารักนะคะหรือคนที่เราคิดว่าเราอยากจะให้เขาได้พบเจอกับอย่างที่เราเจอบ้างนะคะดื่มด่ำแล้วก็ซึมซับไปกับมันค่ะนอกจากนี้ค่ะผู้เขียนบอกว่าให้มุ่งเน้นที่ร่างกายก่อนนะคะโดยที่บางทีอารมณ์เชิงบวกเนี่ยไม่ต้องสนใจกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นจริงก็ได้ค่ะโดยการอะไรทราบไหมคะ โดยการใช้กล้ามเนื้อค่ะด้วยการยิ้มค่ะเพื่อนๆนะคะยิ้มแบบตาหยีอะค่ะการยิ้มแบบตาหยีเนี่ยมันเป็นการยิ้มที่ นักจิตวิทยาบอกเราว่ามันเป็นการยิ้มประเภทหนึ่งค่ะที่ เรียกว่า Duchenne Smile ค่ะ คุณผู้ฟังนะคะอันเนี้ยเรียกว่ามันเป็นการเชื่อมโยงของเราได้ด้วยนะคะและนอกจากนี้ค่ะ ภาษาทางร่างกายมุ่งเน้นที่ทางร่างกายก็คือท่าทางของเราค่ะเช่นการยืนเหมือน Wonder Woman นะคะเพื่อนๆคุณผู้ฟังคะก็คือการยืนที่เอามือเท้าเอวไว้ที่สะโพกค่ะมือสองข้างไว้ที่สะโพกอะค่ะแล้วก็ยืนกางขาเล็กน้อยค่ะอันนี้เขาเรียกว่าท่า Wonder Woman ค่ะเราก็จะรู้สึกว่า พอเราทำท่านี้แล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกเหมือนเรามั่นคงทางจิตใจเพิ่มขึ้นนะคะคุณผู้ฟังอันนี้คือเรื่องแรกในการหยุดพักนะคะอันที่สองค่ะที่ผู้เขียนบอกว่าเราจะหาจุดกลมกล่อมของเราได้ด้วยการเปิดระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติค่ะ ก็คือการทำโดยที่เราไม่ต้องพยายามค่ะซึ่งอันนี้มันเกี่ยวข้องกับการ สร้างนิสัยค่ะ ตัวผู้เขียนเนี่ยบอกว่าให้เราเริ่มพยายามสร้างนิสัยเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะที่เราคิดว่ามันจำเป็นเริ่มด้วยนิสัยที่ทำแล้วมีความสุขที่สุดค่ะอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยนิสัยที่ทำแล้วมีความสุขที่สุดก็คือการได้ออกไปวิ่งไปออกกำลังกายตอนเช้าค่ะเมื่อเช้าก็ไปปั่นจักรยานมา ไปปั่นไปในสวนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จอดจักรยานแล้วก็วิ่งในสวนหรือเดินค่ะบางวันก็เดินค่ะอย่างเช่นวันนี้เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะคะโดยปกติเนี่ย ดิฉันจะเริ่มต้นวิ่งในวันอังคารเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยเราจะมีประชุมตอนเช้าดิฉันก็ได้มีโอกาสไปวิ่งในสวนตอนเช้าวันอังคารนะก็ไปแต่เช้าค่ะคุณผู้ฟังก็ตื่นแต่เช้าตี 5นะคะแล้วก็ไปถึงที่นู่นก็ตี 5:30ก็วิ่งสักชั่วโมงหนึ่งนะคะแล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้านประมาณนี้ค่ะก็จะเริ่มจากนิสัยเล็กๆก่อนตอนแรกก็วิ่งไม่ไหวหรอกค่ะคุณผู้ฟัง <laughs> ก็เริ่มจาก การเดินก่อนค่ะ การเดินนะคะ เดินทุกวันทุกวันให้เป็นนิสัยก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเรียกว่าลุกขึ้นมาโดยอัตโนมัติค่ะ เขาบอกว่าอันเนี้ยค่ะลองทำดูจากเริ่มจากนิสัยเล็กๆ ในหนังสือเขาใช้คำว่านิสัยจิ๋วค่ะนะคะ อันนี้ก็คือการเปิดระบบขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติค่ะนะคะ แล้วข้อที่3ในการหาจุดกลมกล่อมให้เจอก็คือปลดพันธนาการของตัวเองค่ะ คือบางทีอะค่ะ พวกเราอาจจะผูกมัดตัวเองไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว อาจจะผูกมัดไว้ด้วยคำแบบกลัวคนอื่นว่ากลัวคนอื่นตำหนินะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้ปลดเปลื้องพันธนาการของตัวเองด้วยการตัดสินใจว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุด 5 ลำดับแรกในชีวิตนะคะ ของเราที่เราตั้งใจจะทำจริงๆ อันนี้คุณผู้ฟังคะ ดิฉันได้กับตัวเองเลยก็คือว่าดูจากเป้าหมายในชีวิตของเราก่อนค่ะ ว่าเราอยากได้อะไร เช่นนะคะ ในเรื่องแรก ดิฉันอยากมีสุขภาพที่ดี มีอายุยืนค่ะ ดังนั้นข้อแรกดิฉันก็เลือกนะคะ ที่จะ ทำตัวเองให้มีสุขภาพที่ดีก่อนลำดับแรกนะคะ แล้วก็ เลือกที่จะตั้งใจในการออกกำลังกายในทุกๆวันค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ตัดสินใจนะคะ สำหรับข้อที่2นะคะ ในเป้าหมายชีวิตของตัวเองเนี่ย ดิฉันก็ต้องการเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะคะ มีจิตใจที่ดีเป็นที่รักนะคะ ดิฉันก็เลือกค่ะ ที่จะเอาใจใส่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนที่เรารัก แล้วก็คนที่รักเราค่ะ อันนี้ต้องเน้นนะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ เราต้องการให้คนอื่นมารักเรา หรือเราต้องไปเรียกว่าไปพนะพนอ หรือไปสร้างความสัมพันธ์กับทุกคนเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ คุณผู้ฟัง ดังนั้นน่ะ ก็เลือกตัดสินใจที่จะเอาใจใส่กับคนที่เรารัก แล้วก็รักเราค่ะ โดยเฉพาะคนในครอบครัว แล้วก็เพื่อนที่รักจริงๆ คนที่หรือคนรักค่ะ อันนี้ดิฉันก็ตั้งใจค่ะ ที่เป็นเป้าหมายของชีวิตของตัวเองนะคะ ข้อต่อไปที่เลือกความสำคัญ 5 อันดับแรก ข้อต่อไปของตัวเอง อันนี้เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ฟังนะคะ ก็คือ ตั้งใจค่ะ จะเพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเองเพื่อต่อยอดในการทำงานของตัวเองค่ะ ก็อันนี้เป็นส่วนตัวที่มีความสุขค่ะ หมายความว่าตัวดิฉันเองเนี่ยก็ไปเรียนเพิ่มเติมค่ะในส่วนที่คิดว่าจะเอามาใช้กับงานได้ อย่างเช่นนะคะ ตอนนี้ก็ไปเรียนในเรื่องของสมุนไพร ในเรื่องของการแพทย์แผนไทย อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่เลือกเนี่ยก็เลือกด้วยความสุขค่ะ ด้วยความตั้งใจ แล้วก็พบว่ามีความสุขค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้มุมมองก็เปลี่ยนไปนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ คิดว่าตัวเองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวเอง นอกจากนี้ค่ะก็ให้เวลาตัวเองในการเรียนรู้ในบางสิ่งที่ไม่เคยเรียนที่ไม่เคยได้รับโอกาสเรียน อย่างเช่นเปียโนค่ะ ดิฉันก็มาเรียนเอาตอนที่อายุเยอะมากแล้วค่ะ แต่ก็พบว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่สร้างความสุขได้ดีค่ะนะคะ อันนี้คือลำดับที่3ที่คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต ลำดับที่4ที่ดิฉัน คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญก็คือการฝึกค่ะ การฝึกที่จะเป็นนักพูดนักถ่ายทอดนะคะ หรือนักขายที่ประสบความสำเร็จค่ะ คือดิฉันมองว่า นักขายเนี่ยคือคนที่สร้างความสุขให้กับคนอื่น ดังนั้นเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับผู้คนที่พบเจอค่ะ สิ่งแรกที่ฝึกในทุกวันนะคะ ดิฉันก็พยายามฝึกในการทำคลิปสั้นๆค่ะ ที่คิดว่าเวลาคนฟังเราแล้วเนี่ย เขาน่าจะมีความสุขหรือตัวเราเองที่ทำก็มีความสุขด้วย อันนี้คือสิ่งข้อที่4ค่ะ ก็คืออยากเป็น คนที่ประสบความสำเร็จ เป็นนักขายที่สำเร็จ นักพูดที่สำเร็จค่ะ ข้อสุดท้ายก็คือโดยส่วนตัวเนี่ยก็มีพันธสัญญาในการที่จะต้องทำให้ ธุรกิจของตัวเองเนี่ยเจริญเติบโตค่ะ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำเพื่อพนักงาน เพื่อองค์กร เพื่อตัวแทนที่เขามาอยู่กับเราค่ะ ดังนั้นก็ตั้งใจมากๆค่ะ ที่จะทำให้บริษัทเนี่ยมั่นคงแล้วก็เติบโต อันนี้ก็คือเป็นพันธสัญญานะคะ ดังนั้นนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญ 5 ลำดับที่ต้องการนะคะ ก็เรียกว่านะคะ พอเรามีจุดสำคัญแล้วก็ตัดสินใจว่าเหล่านี้คือสิ่งสำคัญของเรา ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเลิกในส่วนที่มันไม่สำคัญกับเรานะคะ คุณผู้ฟังนะคะ คือเมื่อก่อนดิฉันเองก็จะเป็นคนที่กลัวที่จะถูกคนอื่นว่าอย่างงู้นว่าอย่างนี้ บางครั้งอะค่ะ บางคนเขาก็ไม่ได้รู้สึกเรียกว่าดีกับเรา แต่เราก็เอาเขาเข้ามาในชีวิต แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็น toxic relationship อะค่ะ คุณผู้ฟังดิฉันก็พยายามที่จะตัด สิ่งเหล่านี้ออกไป เดี๋ยวนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ตัวเบาขึ้นเยอะค่ะ คุณผู้ฟังลองดูนะคะ ข้อต่อไปค่ะสำหรับผู้เขียน The Sweet Spot ที่เขาบอกเราก็คือในเรื่องของการ บ่มเพาะความสัมพันธ์ค่ะ หมายความว่าเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ เขาพูดถึงอารมณ์ทางเชิงบวกเนี่ยเขาบอกว่าให้พยายามเสริมสร้างอารมณ์บวกที่มีต่อผู้คนรอบตัวเราค่ะ ก็คือทำให้คนรอบข้างมีความสุขนั่นเองนะคะ แล้วก็รับมือกับคนที่ทำตัวน่ารำคาญน่าผิดหวังหรือทำร้ายเราค่ะ โดยการที่ ไม่ควรที่เรียกว่าจะสร้างศัตรูค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะฝืนทนกับคนที่ ทำร้ายเราเพียงแต่ถอยห่าง จากคนที่ทำตัวน่ารำคาญหรือทำร้ายเราเสียอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ความรักเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เราพยายามเชื่อมโยงนะคะ กับ คนอื่นๆด้วยความรักค่ะ แล้วก็มี empathy หมายถึงความเห็นอกเห็นใจค่ะ คราวนี้การเชื่อมโยงเนี่ยค่ะ เราจะมีภาษาทางกายอยู่4อย่างที่อาจจะลองสังเกตดูค่ะ อันแรกก็คือการยิ้มจนตาหยีค่ะ เราเรียกว่าเป็น ทางด้านจิตวิทยาที่ดิฉันบอกไปก็คือเขาเรียกว่า Duchenne Smile ค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นการเชื่อมโยงที่เราเริ่มเชื่อมโยงกับคนอื่นได้ แสดงว่าถ้าหากเรายิ้มจนตาหยีได้เนี่ย นั่นหมายความว่าข้างในเราอะค่ะ เราได้เปิดรับแล้วก็เชื่อมโยงแล้วค่ะ ข้อที่2ก็คือท่าทางของเราเนี่ยที่เป็นมิตรค่ะ สังเกตได้นะ คนที่มีท่าทางเป็นมิตรเนี่ยจะมีลักษณะการพูดแบบการผายมือ การมีเชิงสัญลักษณ์ที่เป็นท่าทางภาษากายที่บอกได้ว่าคนนี้ท่าทางเป็นมิตรแววตาอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ อันที่3ค่ะ ภาษากายที่บอกถึงการเชื่อมโยงก็คือการเอนตัวเข้าหากันค่ะ อันนี้เป็นภาษากายอันนึงค่ะ คุณผู้ฟังลองดูนะคะ ถ้าเรา ดูรูปภาพดูภาพถ่ายนะคะ คนที่เป็นคู่รักกันส่วนใหญ่จะเอนตัวเข้าหากัน แต่บางคนนะคะ บางทีอะค่ะ เขาก็สื่อภาษากายให้แล้วว่าเขาหันหลังให้เรา แต่เราก็ยังพยายามที่จะเอนเข้าหาเขาเนี่ย คุณผู้ฟังลองดูค่ะ คืออันเนี้ยนักจิตวิทยาเขาจะสังเกตจากภาษาทางกายได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้การเชื่อมโยงอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเชื่อมโยงกับผู้คนได้ก็คือการพยักหน้าค่ะ คุณผู้ฟัง ดังนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการเชื่อมโยงนะคะ กับใครบางคนเนี่ย เราเวลาเขาพูดนะคะ ให้พยายามพยักหน้ารับ มันเป็นการที่เรายอมรับในตัวเขาค่ะ อันนี้คือการบ่มเพาะความสัมพันธ์ นอกจากนี้นะคะ การบ่มเพาะความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดก็คือการประสานรอยร้าวค่ะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับคนที่เรารัก ดังนั้นนะคะ ถ้าหากเราอาจจะมีถกเถียงหรือ มีจุดเล็กๆที่เป็นรอยร้าวเนี่ย เราควรที่จะ ประสานรอยร้าวนั้นนะคะ ด้วยการที่นะคะ อาจจะกล่าวคำขอโทษค่ะนะ หรือ ถ้าเราไม่ผิดเราก็ให้อภัยค่ะ นอกจากนี้เราควรใจเย็นนะคะ แล้วก็รับฟังนะคะ รวมทั้งกล่าวคำขอบคุณเสมอๆค่ะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้มันก็จะไม่เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ เราต้องหัดที่จะอยู่ตามลำพังให้ได้ หมายความว่า มีความสุขที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ คุณผู้ฟัง คนที่มีความสุขที่จะอยู่กับตัวเองได้เนี่ย เราพบว่าเวลาอยู่กับคนอื่นเขาก็จะมีความสุขด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นลองหัดที่จะอยู่ตามลำพังดูนะคะ แล้วก็ จำกัดเวลาในการอยู่นะคะ กับโลกที่มันเสมือนจริง เช่นการอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกโลกเสมือนจริงค่ะ คุณผู้ฟังหรือการเล่นมือถือ การเล่นเกมต่างๆเนี่ยค่ะ มันเป็นโลกที่เราสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องจำกัดเวลา เช่น เราจะเล่นเฉพาะเวลาพักเท่านั้นนะ เราจะเล่นเฉพาะเวลาเบรกนะคะ หรือหลังจากเลิกงานแล้วเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ การบ่มเพาะความสัมพันธ์ในเรื่องของความอิจฉานะคะ ส่วนใหญ่แล้ว ต้องบอกเลยค่ะดิฉันอยู่ในงานที่ผู้หญิงอยู่ด้วยกัน แล้วเราพบว่าผู้หญิงค่ะเป็นเพศหนึ่งเลยที่ปากกับใจไม่ตรงกัน บางทีอะค่ะเราก็จะพบว่าเพื่อนบางคนนะคะก็จะอิจฉาเพื่อนโดยที่บางทีอะค่ะเพื่อนไม่ได้ทำอะไรเลย แต่งตัวสวยเนี่ยก็เริ่มอิจฉาแล้วค่ะ หรือเอ้ยคนนี้เด่นเกินหน้าก็อิจฉากันแล้วค่ะ อันนี้เป็นเรื่องปกติ คราวนี้เขาบอกให้ฝึกค่ะ ให้ฝึกในเรื่องความอิจฉาค่ะ ซึ่งทุกคนมีเนี่ย บอกว่าวิธีการที่จะทำให้เราลดความอิจฉาลงก็คือฉลองความสำเร็จ ของผู้อื่นด้วยความจริงใจค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของความผิดหวังบางที เวลาเราคาดหวังนะคะเราก็จะผิดหวัง ดังนั้นนะคะเขาบอกว่าให้พยายามฝึกขอบคุณอย่างตั้งใจค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ การคาดเดาแล้วก็ความเบื่อหน่ายที่เวลาที่เราทำอะไรไปสักพักหนึ่งมันจะเกิดความเบื่อหน่ายค่ะ ดังนั้นน่ะเขาบอกว่าให้พยายามสร้างกิจวัตร หลากหลายค่ะ อย่าทำอะไรซ้ำๆค่ะ แล้วก็พยายามทำให้คนสำคัญของเราเนี่ยประหลาดใจรวมทั้งบางทีทำให้ตัวเองเนี่ยประหลาดใจด้วยก็จะยิ่งดีค่ะ อันนี้มันจะทำให้เรามีความสนุกไม่เกิดความเบื่อหน่ายนะคะ นอกจากนี้ค่ะ บางทีเราก็อาจจะเกิดความรำคาญแล้วก็ความหงุดหงิดใจขึ้นมาได้ค่ะ ดังนั้นแนะนำว่าให้ยอมรับกับสิ่งที่เราเป็นด้วยความจริงใจเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้คือในเรื่องของ ข้อที่ 4 ในเรื่องของการบ่มเพาะความสัมพันธ์ค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ในเรื่องของการอดทนกับความรู้สึกอึดอัดค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ อันเนี้ยความอึดอัดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่ชินกับมันค่ะ เช่น คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะ เวลาเราเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ๆ เราอึดอัดมากเลย เพราะเราไม่ชินอ่ะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนจาก iOS ไปเป็น Android ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยค่ะ คุณผู้ฟัง ดังนั้นนะคะ เขาบอกว่าการอดทนกับความรู้สึกอึดอัดด้วยการทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ ซึ่งอันนี้ค่ะมันตรงกับคำที่เรียกว่าความเชี่ยวชาญค่ะ คุณผู้ฟัง ซึ่งความเชี่ยวชาญเนี่ยมันเกิดจากอะไรทราบไหมคะ เกิดจาก3ข้อค่ะ ก็คือเรื่องของความทรหดค่ะ ซึ่งความทรหดเนี้ยมัน เกิดมาจากนะคะ การที่เรานะคะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ด้วยความอดทนค่ะ ซึ่งความทรหดเนี้ยมันต้องอาศัยหลักเกณฑ์ที่เรียกว่า 10,000 ชั่วโมงค่ะนะ ในหลักที่จะทำให้เราเกิดความเชี่ยวชาญเนี่ยค่ะ คุณผู้ฟังนะ ดังนั้นนะคะ มันเหลือ 10,000 ชั่วโมงเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 10 ปีค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำในวันนี้จะส่งผลกับเราใน 10 ปีข้างหน้าค่ะ คุณผู้ฟัง อันนี้มันก็เลยต้องอาศัยความทรหดอดทนค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็คือในเรื่องข้อที่2 ความเชี่ยวชาญเนี่ยเกิดจากการพักผ่อนที่เพียงพอด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนอนค่ะ คุณผู้ฟัง ถ้าหากเรานอนเพียงพอเนี่ยเราจะมีแรงมีสติปัญญาในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ด้วยความอดทนได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วข้อสุดท้ายในเรื่องความเชี่ยวชาญนะคะ เราต้องมีครูนะคะที่เป็นครูที่ยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็ครูของเราอ่ะเราต้องเลือกครูด้วยนะคะเลือกโค้ชที่ดีด้วยต้องดูว่า สมมุติในสาขาอาชีพที่เราอยากจะเป็นนะคะเช่นเราอยากเป็นนักเขียนเราก็ต้องเลือกโค้ชที่เป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จค่ะคุณผู้ฟังหรือเราอยากเป็นนักพูดที่ดีเราก็ต้องเลือกโค้ชที่เป็นนักพูดนะคะหรือเราอยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเราก็ต้องหาโค้ชที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วยค่ะดังนั้นนะคะไม่ใช่ว่าใครก็เป็นโค้ชเราได้นะคะเราควรเลือกคนที่ สอนเนี่ยมาจากประสบการณ์จริงค่ะไม่ใช่คนที่เอาจากตำรามาสอนซึ่ง ตัวดิฉันเองเนี่ยก็เคยเห็นคนที่เรียกว่าจำคนอื่นมาสอนนะคะทั้งที่ตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังดังนั้นนะคะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะเกิดจากการฝึกฝนหรือลงมือทำค่ะบวกกับความหลงไหลนะคะหรือความสนใจในสิ่งนั้นๆแล้วก็ความบักบั่นค่ะความบักบั่นเนี่ยหมายความว่าการที่เราต้องทำต่อไปแม้ในยามที่เราประสบกับความล้มเหลวค่ะดังนั้นนะคะเราต้องจดจ่ออยู่กับช่วงระหว่างทางค่ะไม่ใช่ผลสำเร็จแล้วก็เปลี่ยนความเครียดของเราเนี่ยให้เป็นความกล้าซึ่ง แนวทางเพื่อจังหวะที่ลงตัวในหนังสือเล่มนี้นะคะสุดท้ายแล้วอะค่ะเขาบอกว่าให้รู้สึกอย่างที่เรารู้สึกค่ะไม่ต้องเก็บกดมันไว้แล้วก็ปลดแอกความคิดนะคะโดยการที่เห็นอกเห็นใจตัวเองมี empathy เห็นอกเห็นใจกับตัวเองค่ะปลอบโยนตัวเองเมื่อทำผิดพลาดค่ะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยผิดพลาดกันได้นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเราต้องรู้จักหยุดพักที่จะวางแผนด้วยแล้วก็สุดท้ายค่ะก็คือการยอมรับผิดแล้วก็ปรับปรุงมันนะคะหลังจากนี้ไปเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังคะเขาบอกว่าให้ออกไปทำเรื่องสนุกๆค่ะเปลี่ยนจากการหมกมุ่นกับเรื่องของตัวเองเท่านั้นเนี่ยออกไปยังโลกกว้างของเราค่ะให้มีความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างแท้จริงค่ะแล้วสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าให้เสาะหาคำสรรเสริญในงานศพของเราค่ะไม่ใช่ประวัติของความสำเร็จ กินใจมากๆเลยนะคะเสาะหาคำสรรเสริญในงานศพของเราค่ะไม่ใช่ประวัติความสำเร็จค่ะดังนั้นค่ะคุณผู้ฟังคะอยากบอกว่าบางทีค่ะ เราเองเนี่ย เจอหรือดำเนินชีวิตมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราอยากบอกว่าการหาจุดกลมกล่อมให้ลงตัวในชีวิตของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะแล้วดิฉันก็เชื่อว่าทุกคนก็มีจุดกลมกล่อมของตัวเองเช่นเดียวกันค่ะเรามาค้นหาไปพร้อมๆกันนะคะก็ขอบคุณคุณผู้ฟังมากๆค่ะที่ยังติดตามนะคะ เป็นเพื่อนติดตามที่จะรับฟังแล้วก็ถ้าข้อมูลที่เรานำมาดีแล้วก็มีประโยชน์ก็ ช่วยกันแชร์ต่อไปหรือกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ